เพราะเขาจะให้ทำเป็นรูเล็กๆเนาะ แต่ไม่ทันใจเพื่อนกัดเลยนะเนี่ย เนี่ย ถ้าไม่ทันใจเนี่ย เนี่ยนะกัดแล้วเนี่ย เดี๋ยวแม่ตัดตัดดีกว่า ถ้ากัดแบบเนี้ย มันมันจะไหลออกมา เขาจะทำให้เป็นรูเล็กๆ อ่า เนี่ยรูใหญ่ขึ้น อ่ะ <laughs> หายเผ็ดแล้วเหรอ ซีเค ตะกี้นี่ <laughs> เสียงกินเผ็ดห้าภาพอยู่ <laughs> พี่เลยยอม ซีเค จริงๆเนาะ กินได้เผ็ดมาก เป็นยังไงบ่าวกวางทางขอนแก่นหนาวบ่ หนาวไหม อยู่ตอนนี้ที่บ้านเราหนาวแล้วนะ ซีเค วันนี้ลมแบบลมพัดตึงตึงเลยแหละ ลมพัดแห้งว่าสัน แบบแต่มันก็เหมือนจะมีฝนตกด้วยนะ เพราะว่าส่วนเพราะเพราะว่าส่วนหนึ่งก็คือ ตอนนี้ที่ภาคใต้น่ะฝนตกเนาะ ไอ้ลูกบอกเพื่อนส่งมาให้เพื่อนส่งมาสถานการณ์ที่จังหวัดปัตตานีอ่ะ น้ำท่วมถนนเลยนะ ทางบ้านเราฝนตกเนาะแต่ว่าทางภาคใต้ เอ้ยทางบ้านเราหนาวทางภาคใต้ฝนตกอ่ะ มันก็เลยเหมือนกับคล้ายๆว่า เหมือนกับเอ่อบรรยากาศที่แบบหนาวด้วยแล้วก็เหมือนจะมีฝนตกด้วยทางบ้านเราเนี่ย เป็นยังไงทางขอนแก่น <laughs> ทางขอนแก่นก็สิหนาวคือกันล่ะเนาะทางขอนแก่นน่ะเมืองขอนแก่น บ่าวกวาง น้องโตเกียวมาแล้วสวัสดีพี่ขนมตาล โตเกียวนี่ไงคะบิงซูกินอะไรจ้า บิงซูกินขนมแมวเลียค่ะ วันนู้วันนี้ดูแลเด็กดื้อ <laughs> ไม่ดื้อหรอกค่ะพูดพูดไปอย่างนั้นเองจริงเป็นเป็นอะไรที่เรียบร้อยนะ ให้เล่นให้อะไรก็ไม่เล่นนะเนี่ย เรียบร้อยเกินเหตุ อืม อ่ะ เนี่ยดูได้มันไหลลงมาใส่มือแม่เนี่ย น้องโตเกียวค่ะเป็นยังไงอาการ ไม่สบายดีขึ้นหรือยังคะ ดีขึ้นบ้างไหมโตเกียว หนาวแล้วเด้อนี่ตอนนี้หนาวเริ่มหนาวแล้วเนาะ เริ่มหนาวอากาศเปลี่ยนแล้วนะคะ ช่วงนี้กลางวันก็หนาวค่ะหนาวหนาว ลม ลมแห้งตึงๆเลยลมพัดต้นไม้พัดใบไม้ ว่าจะออกไปดูหลังบ้านอยู่ ห้ามากดไลค์ค่ะครู ขอบคุณนะคะโตเกียวขอบคุณขอบคุณในหลายๆเด้อน้องซีเคขอบคุณบ่าวกวางนะคะ พุ่นน่ะเอาเอาปากยื่นเอาปากยื่นเพิ่นแสบเด้นี่ <laughs> เบิ่งเพิ่นแสบเด้นี่เบิ่งเพิ่นแสบ อ้าวกินแซ่บหลายก็กินเนาะ กินไปแล้วหนึ่ง เอาอีกไหนดิ เอ้าเหมือนเหมือนปากเหมือนโดนโดนอะไรเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูปากหน่อยลูก ขอดูปากหนูหน่อย ให้ดูดิ ให้แม่ดูลิ้น มันลิ้นขาวอ่ะ มีก้างติดคอหรือเปล่า เพราะว่าไป เพราะว่าเมื่อวานทอดไอ้เนี่ยให้สองวันแล้วที่ ทอดปลาหมอให้กินเนาะ แล้วมันปลาหมอมันมีก้างเยอะ ในยี่ห้อนี้เขาบอกว่ามันมี มันมี อ่า วิตามิน อี บำรุงผิว มันมี วิตามิน เอ บำรุงสายตา มันมีบำรุงผิว บำรุงสายตา บำรุงขน พี่ก็เลยลองซื้อมาดู แต่เขาก็ จริงๆตัวเขาสวยนะ แต่ว่ามันมีแผลทั้งตัวเท่านั้นเอง <laughs> เป็นบ่ โอ้ย เขาเอิ่นว่าอะไรนะ โตเกียว นี่แหละเขาเอิ่นว่าอันนั้น ความรักเนี่ย ความรักเนี่ยทำให้คน ฮึดสู้นั่นนี่ เอ้ย กลางคืนไปเที่ยวบ่หยุดบ่หย่อน อ่ะ รู้สึกว่ายี่ห้อนี้เขาจะอร่อยเนาะ สังเกตการกิน แต่ละรสชาติก็จะไม่เหมือนกัน เอาใจสุดฤทธิ์ด้วยนี่ อืม เออ แสดงว่าอร่อยตอนเนี้ย ตามติดเลย นี่ไงโตเกียวมาเนี่ย คิดถึงบิงซูเนี่ย บิงซูวันนี้โต วันนี้พี่โตเกียวมาเยี่ยมนะเนี่ย พี่โตเกียวมาเยี่ยมบิงซูแล้ว